สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวพี่กัญญ์มีเมนูแฮมเบอร์กค่ะ เป็นฉบับตามใจฉันมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ทำเองง่ายๆได้ที่บ้านเลยค่ะ ส่วนพี่กัญญ์ก็ทำตามคำขอของลูกสาวค่ะ ตามรอยชินจังค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ตามพี่กัญญ์ไปลงครัวเลยค่ะ ไปดูสิคะว่าทำไมชินจังถึงชอบนักชอบหนากับเมนูนี้ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยพี่กัญญ์ก็จะเอาหอมหัวใหญ่มาซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หลังจากนั้นก็เอาไปผัดกับเนยให้หอมค่ะ พี่กัญญ์ไปได้วิธีซอยหอมแบบนี้มานะคะ สาบานได้เลยค่ะ ไม่ได้เห็นน้ำตาพี่กัญญ์เลยค่ะ น้ำมันหอมระเหยในตัวหอมยังไม่ออกนะคะ ก็ซอยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้พี่กัญญ์ใช้หอมหัวใหญ่1หัวค่ะ ซอยเสร็จแล้วไปตั้งกระทะเลยค่ะ พี่กัญญ์ใช้ไฟอ่อนนะคะ ลงเนยไปเลยค่ะ พี่กัญญ์ใช้เนยจืดนะคะ คนให้เนยพอละลายค่ะ หลังจากนั้นก็ลงหอมที่ซอยเนี่ยลงไปผัดกับเนยเลยค่ะ ค่อยๆผัดค่ะ ผัดจนหอมสุกนะคะ พอหอมสุกแล้วเนี่ยเนื้อก็จะอ่อนตัวลงค่ะ แล้วก็จะออกใสๆนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็ตักไปพักไว้ค่ะ รอให้หอมเนี่ยเย็นตัวลงค่ะ มาดูส่วนผสมตัวอื่นกันค่ะ พี่กัญญ์ใช้หมูสับนะคะ ประมาณ3ขีดค่ะ เกล็ดขนมปังค่ะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือค่ะ เกลือใช้ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใช้ไข่ไก่1ฟองค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ 2ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันงา1ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ สุดท้ายพริกไทยป่นค่ะ มาลงมือกันเลยค่ะ เริ่มจากนำหมูสับมาปรุงรสค่ะ ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ แล้วก็น้ำมันงาช่วยเพิ่มความหอมค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ พริกไทยป่นตามชอบเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ทำการคลุกเคล้านะคะ ให้เครื่องทุกอย่างเนี่ยเข้าเนื้อกันค่ะ สังเกตว่าหมูสับเริ่มเหนียวแล้วนะคะ พี่กัญญ์ก็จะตอกไข่ลงไปค่ะ หลังจากตอกไข่แล้วเนี่ยก็คนต่อคลุกเคล้าต่อค่ะ การที่ใส่ไข่ลงไปก็จะทำให้เนื้อหมูอ่อนนุ่มลงค่ะ ให้รสสัมผัสไม่กระด้างค่ะ เอาหอมที่พักไว้เมื่อสักครู่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ สุดท้ายลงเกล็ดขนมปังค่ะ หลังจากนั้นก็ทำการนวดต่อค่ะ นวดต่อจนสามารถที่จะปั้นก้อนได้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ไปทำการทอดกันเลยค่ะ พี่กัญญ์ก็จะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นก็ปั้นก้อนนะคะ เอาตามชอบเลยค่ะ ลงไปค่อยๆทอดด้วยความใจเย็นค่ะ พอสุกด้านหนึ่งแล้วกลับด้านค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ หอมเนยค่ะ หอมแบบครีมมี่ครีมมี่ค่ะ มิน่าแหละชินจังถึงชอบนักชอบหนา แล้วก็เป็นของโปรดของเด็กๆที่บ้านด้วยนะคะ รสชาติเนี่ยก็จะออกกลางๆค่ะ หอมหวานละมุนลิ้นค่ะ จะกินเป็นกับหรือจะกินเป็นสเต็ก หรือจะเป็นไส้ขนมปัง หรือจะเป็นไส้แฮมเบอร์เกอร์ ก็สุดแสนจะอร่อยค่ะ สำหรับวันนี้ของพี่กัญนะคะ ก็มีนี่เลยค่ะ ซอสพริกไทยดำค่ะ วันก่อนทำสเต็ก และทำไว้เยอะค่ะ วันนี้ก็เลยเอามาทาแฮมเบอร์กค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะ ถ้าใครชอบเมนูนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่กัญทำเมนูต่อๆไปด้วยนะคะ พี่กัญจะได้มีกำลังใจทำเมนูที่อร่อยๆ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆค่ะ สำหรับวันนี้พี่กัญก็ต้องขอตัวก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่กับเมนูต่อไปของพี่กัญค่ะ สวัสดีค่ะ